โอมคำกระปตเยนมัสสาสังโส โมรันเนกรันตัง กาลาดิดานัม กันเทสรนัมทิธรรม หาริทรคันติ ปารัตินัมตริเนตรัม อิตามาสุกัมทราสิกเนสมิเท โอมบังคมพระคเนศเหนือเกตเกล้า เทวเจ้าผู้เรื่องเดชเกตโกสี พระเป็นเจ้าสิ้นและศาสตร์ประดามี โปรดปราณีอวยชัยยะชำนะ การณบัดนี้ขอเชิญองค์เทวราช เสด็จจากวิมานมาศทิพสถาน สู่มณฑลในพิธีเพื่อประทาน มงคลการให้งานนี้มีชัยหัวเทิน ขอจากพระพิฆเนศวร